สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะนกยุงนะคะ
<laughs> วันนี้พี่ยุงก็เอ้ยพี่โยกับพี่ยุงนกยุงนะจ๊ะเลิกงานแล้ว ก็เลยมีโปรแกรมจะไปเที่ยวกันนะจ๊ะพอดีลาพักผ่อนพร้อมกัน เลยเตรียมตัวจะไปเที่ยวกันนะจ๊ะก็มีโปรแกรมเดินทางไปแถวแถวจังหวัด จันทร์จังหวัดระยองแถวนั้นเลยนะจ๊ะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปตรงจุดไหนดึงก็เลยนั่นแต่วันนี้พี่โย นั่งเฉยๆนะจ๊ะนี่นั่งเบาะหลังเพราะว่ามีพอเขารอคนสวยคนขับให้เดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะว่าจะเป็นใครกันเนาะ มาลุ้นกันนะจ๊ะเพราะว่าเพื่อนสาวของพี่โยมีหลายคน มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนขับรถให้พี่โยนั่งวันนี้นะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะนี่ นี่นะจ๊ะนี่วันนี้เป็นเพื่อนอ้อยนะจ๊ะนี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็
มาต
น้องสาวมาตูมนะจ๊ะนี่ตอนนี้ก็คือ
ู กำลัง
อันที่จริงก็คือนัดกับโจโจ้แล้วก็เพื่อนอีกหลายคนอยู่จ้ะประมาณ9คนนะจ๊ะที่จะไปกันแต่ว่าพอดี
พยาบาลพระราพักร้อนไม่ได้
เขาลาพักผ่อนได้วันเดียวกันพี่โยลาได้หลายวันพี่โยก็เลยจะเดินทางไปก่อนล่วงหน้า วันนี้พี่โยก็เอารถจอดไปโรงพยาบาลนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเดินทางกับเพื่อนอ้อยนะจ๊ะนี่ เพื่อนอ้อยก็มีหน้าที่เป็นพคลดูแลความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะนี่ ตอนนี้ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยจ้ะนี่ก็กำลังจะเดินทางตอนนี้ก็นู้นจ้ะ ถึงตลาดแล้วแหละเลยเดี๋ยวพี่โยก็จะถ่ายดูบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้ะว่าถึงไหนถึงไหนบ้างนะจ๊ะ แล้วตอนนี้พี่โยก็กำลังจะออกจากตัวอำเภอหนองบุญมากไปแล้วนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะจ๊ะว่าพี่โยไปถึงไหนดึง ตอนนี้พี่โยก็เดินทางมาถึงเขตอำเภอโชคชัยเลยนะจ๊ะ ที่นกยูงก็ทาแป้งเติมความสวยความงาม <laughs> จ้ะ คือ นี่ก็เป็น น่าจะครั้งที่สองที่สามนะจ๊ะที่ว่าได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันสองสามคน
นานๆที่ได้
ที่ก็ว่าไม่ได้ไปเที่ยวแล้วจ้ะที่ก็เหมือนครั้งแรกก็เหมือนไปช่วยงานกับดอนหรืออะไรอย่างงี้เลยจ้ะนี่ แต่ว่าอะไรก็ถือว่าขับรถไป
หลายที่
หลายที่อยู่นะจ๊ะไปเที่ยว
ไปเที่ยว
นาแล้วก็ไปงานด้วยนะจ๊ะ
ไปทำบุญ ให้น้องสาว
แล้วก็ ครั้งสองไปไหนก็ดีแล้วก็เนี่ยประมาณครั้งที่สามนะจ๊ะที่มาได้รวมตัวกันออกไปเที่ยวนะจ๊ะ
เด็กมันจะกินได้ไปเที่ยวไปด้วยกันที่ตะเลิดตะเลอะ
<laughs>
ก็วางแผนไปดี
แล้วก็ นี่แหละเดินทางกำลัง
เวลาไปจนช่วงโควิด
ถึงเขตกระโถกโชคชัยแล้วนะจ๊ะนี่
คนที่เรา
จะผ่านหลายจังหวัดอยู่จ้ะกว่าจะถึงจันทบุรีอันนี้พี่โยจะไปจันทบุรีกันเด้อจ้ะนี่แต่ว่าก็อาจจะแวะ ลายทางนะว่า
ค่ำไหนนอนนั่น
ตรงไหนตรงไหนค่ำไหนนอนนั่นนะจ๊ะ
ไปเรื่อยๆวันหยุดเรื่อย
ส่วนมากก็จะไม่พักรีสอร์ทนะจ๊ะจะนอนตับปั๊มแล้วจ้ะพวกพี่โย
น้องก็รถสิบล้อ
อีอ้อย
แต่ก็
เดี๋ยวพี่อ้อยพานอน
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่า มีคนขับรถเป็นมา
มีไกด์ค่ะ
2-3 คนนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาพักนอนที่แคมป์คนงานแรงงานพม่า
<laughs>
ลูกๆเยอะ
อันนี้เสียงเพื่อนอ่อยการันตีว่ามีที่พักแน่นอนนะจ๊ะที่พามากลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะจ๊ะนี่
เรือเลยเรือ
FC ไม่ต้องเป็นห่วงพี่โยนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยก็นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวก็นั่งรถไปเรื่อยๆก็จะให้ดูไปว่าพี่โยถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวก็จะ
ตอนนี้สี่แยกกำลังทำทางอยู่
แจ้ง ข่าวบอก FC ไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ว่าพี่โยผ่านจังหวัดไหนเดินนะจ๊ะแล้วก็ไปพักอยู่ไหนกันอะไรเงี้ยแต่พี่โยพยายามลงคลิปลงอะไรให้ดูเรื่อยๆรอบนี้มาเที่ยวกับหมู่เพื่อนๆก่อนนะจ๊ะไม่ได้มากับพวก ครอบครัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวครอบครัวค่อยว่ากันอีกทีนึงจ้ะ จ้ะเดี๋ยวก็ออกจากเขตอำเภอโชคชัยมาเลยนะจ้า นี่พี่โยจะให้ดูบรรยากาศยามเย็นกันนะจ๊ะเสียงลมอาจจะดังเลยนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยเปิดกระจกนะจ๊ะ บรรยากาศยามเย็นพี่โยเดินทางไปก่อนนะจ๊ะ บรรยากาศ
ให้ดูข้างนอกตรงนี้มืด
ให้ดูหน้าคนขับเลยจ้ะ นั่งรถไปกับพูดกับคุยกับยอกันไปนะตามภาษาไป
จะขึ้นสะพาน
คิดอะไรมากมาย
ใหม่
คุยกันไปสนุกสนานตามภาษาของสาวสองกันนะจ๊ะนี่ อันนี้เราเป็นอะไรนี่สาวสองหรือว่าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงแท้ค่ะ ดูบรรยากาศข้างหน้า
โอ้หนูข่าวฝนมืดตื้อๆเลยจ้ะเดี๋ยวฝนจะตกไม่นอนนี่วันนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะจ๊ะเดินทางกันไปเรื่อยๆ
การ
ถึงไหนแล้วเนาะโชเฟอร์นี่
ก็ต้องเป็นระยะ ปักเลย
ถึงไหนแล้วคะ
ปักธงชัย
อำเภอปักธงชัยนะจ๊ะนี่
ปักธงเชียร์ ปักธงชัย
โยบางทีก็หลงลืมดูทางต้องถามคนขับนะจ๊ะว่าถึงไหนถึงไหนบ้างนี่
ปักธงเชียร์ปักธงชัยค่ะ
ปักธงชัยนะจ๊ะ เลยตัวอำเภอมาแล้วนะจ๊ะนี่ เดินทางกันไปเรื่อยๆค่ำมืดค่ำไหนนอนนั่นนะจ๊ะ ตอนนี้พี่โยก็มาถึงวังน้ำเขียวด้วยจ้ะนี่พอดีแวะปั๊มก่อนนะจ๊ะ แวะปั๊มก็วังน้ำเขียว เลยพี่นกยุงจะไปหาอะไรกินดานู่นแต่ว่าพี่โยก็จะขอ เข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่นกยุงพาไปกินอะไรเนาะนู่นนะ จ้ะพี่ยุงเดินไปแหละนู่น <laughs> น่าจะไปสงสัยไปหากิน KFC แต่เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ ลูกสาวได้อะไรเนาะมากินนี่
ได้ KFC ค่ะ วันนี้โปรวันอังคาร
โอ้ <laughs> มาอุดหนุนกิจการนะจ๊ะ
169 บาท ใช่ค่ะ
พี่โยเข้าห้องน้ำเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูพี่นกยูงกับ เพื่อนอ้อยไปถึงไหนกันแล้วนอนหรือไปนั่งรออยู่ในรถแล้วเนี่ย
คุณแม่ยงไปซื้อน้ำโค้กค่ะในเซเว่น
เออ <laughs> ไปดูแลกิจการนะพี่นกยูงนี่ <laughs> อันนี้พี่โยก็ไม่ได้แต่งหน้าแล้วนะจ๊ะนี่ เลิกงานก็ไปอาบน้ำแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลยนะจ๊ะนี่ เสื้อผ้าจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ มานอนมาอะไรแล้วนะจ๊ะไม่ได้ แวะเที่ยวไหนเพราะมันเป็นตอนกลางคืน เลิกงานแล้วก็มาเลย อันนี้แวะ เข้าห้องน้ำก็ปั๊มก่อนเดี๋ยวจ้ะนี่นะ แต่งให้มันสวยยังไงมันก็ไม่สวยนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ถึงวังน้ำเขียวอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวถึงที่ เดี๋ยวโยจะบอกนะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวเพื่อนอ้อยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
พี่นกยูงก็ <laughs> อะไรเนี่ยเก็บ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 เร็ว
อะไรอะไรก็ กินก่อนเนื้อขาวพัก
กินก่อนกินก่อนก็ได้
เราจะนั่งกินเลยเพื่อนอ้อยก็ออกมาพอดีแล้วจ้ะนี่
เนาะเพราะว่าเดี๋ยว
นั่งกินนี่แหละกินบนรถเดี๋ยวมันจะเปื้อนรถ
มาแม่ มากินด้วยกันค่ะ
กินร้อนๆมันถึงอร่อย
ตลอด
จ้ะ อันนี้ก็ซื้อ
กินก่อนเนาะ
KFC มากินนี่ก่อนนะจ๊ะนี่
ไม่เอาเลย
สภาพเพื่อนทำไมมาแบบสุดโทรมอย่างงี้ล่ะ
มากินด้วยกันนะคะ
กินแซ่บค่ะแซ่บเหมือนคนกิน
เออ เอ
ไว้
อเชื่ออยู่
มากินด้วยกันค่ะ
อันนี้กองนี่เท่าไหร่นี่นะ
มันเป็นโปรวันอังคาร169ค่ะได้ 10ได้ 9 ชิ้นเยอะมากเลยค่ะ
169 บาทอ่อนอะไรนะ หมาโอ้หมา
คุ้มค่ะ
จ้ะเดี๋ยวพี่โยกิน KFC
ร้อนๆมัน
มากินด้วยกันค่ะ
กับ พี่นกยูงกับมาตูมกันนะจ๊ะ ตาแซ่บจ้ะ
อร่อยมาก
โอ้
มือแม่
ดู ลูกสาวทำไมกินแบบนั้นล่ะลูก
แกยากเลยค่ะแม่มือมันลื่นเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องใช้ปากกัด
ใช้ปากกัดเลยค่ะ
ดีไม่ออก มาให้เขาเล็บแม่ไปกินก็ได้ดี เอาเลย
โอ้นี่ สูตรลับฉบับพิเศษในการกัดซอส
ได้แล้วค่ะ
<laughs> หนาดกัดยังสวยนะจ๊ะ
นี่ นี่
ด้วย
ใครกินก็ ไปถึงมา
ได้ใครเนาะหนูประตูมนี่
นะนี่
อร่อยอะค่ะ
ได้ความสวยเหมือนใครนี่
มันไม่อ้อยค่ะ
เป็นลูกสาวแม่อ้อยส่งเข้าประกวดใช่ไหมเนี่ย จะให้มาตูมให้พี่นกยูงนั่งกินไปเรื่อยๆจะได้ก็จะเตรียมตัวเดินทางกันต่อจะให้กินเส้นก่อน ไปจ้ะนี่ก็เสร็จแล้วเตรียมตัวขึ้นรถออกเดินทางต่อนะจ๊ะนี่ หลังจากที่มาจอดพัก ปั๊มวังน้ำเขียวก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อเลยจ้ะไปขึ้นรถกันเลย <laughs> ไปขึ้นรถกัน อันนี้พี่โยก็ถึงกระบินแล้วเด้อจ้ะนี่ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะจ๊ะนี่ ขณะนี้เวลาจะ 3 ทุ่มเลยละจ้ะนี่
มันกินมด ว้ายเหรอ มองไม่
มาถึงกระบินแล้วจ้านี่
สี่แยกสามทหาร
บรรยากาศ เป็นยังไงเนาะคุณแม่ <laughs> คุณแม่เหนื่อยแล้วนั่งรถเหนื่อยแล้วเด้อจ้ะนี่
เหนื่อยแล้ว นั่งเลยปวดขา
เหนื่อยยังคนขับรถนี่เหนื่อยหรือยังคะ ดูอะไรอีกเนาะนะ คนนั่งเป็นเพื่อนละเหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อยค่ะนี่ค่ะ
คนเดียวมืดขวด
คนเดียวขวดใหญ่เลยค่ะ
จะกระดาษเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆจะพูดจาพูดคุยสนุกสนานกันไปจ้ะนี่
ช่วยกันมองทาง เดี๋ยวก่อนมองทางแล้วมองอะไรกันคะ
บรรยากาศนี่เด้อจ้ะนี่
รถเยอะเมื่อกี้รถตกหลุมแม่ทำถนนรถก็จอดเปลี่ยนยางกันเต็มเลย
กบินบุรี
จอดเปลี่ยนยางประมาณ 6-7 คันน่ะ ดีนะรถเราไม่เป็นไรมาก
<laughs> อาจจะค่อยๆไปกันไปนะจ้านี่ อันนี้พี่โยก็มาถึงเขาหินซ้อนแล้วด้วยจ้ะนี่พอดีจะแวะกินหมูกระทะกะลานเพื่อนที่ว่าเคยทำงานอยู่ด้วยกันนี่จ้ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ จ้ะเคยทำงานอยู่รถทัวร์ด้วยกันเดี๋ยวจะแวะมาอุดหนุน อันนี้ก็เป็นเขาหินซ้อนด้วยจ้ะนี่
สวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> เดี๋ยวนี่พาเพื่อนๆแวะ กินหมูกระทะก่อนนะจ๊ะนี่ ก่อนจะเดินทางต่อตอนนี้ก็ประมาณเกือบ4 ทุ่มเลยละจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นร้านของ พี่สาวที่พี่โยรู้จักเดี๋ยวจะเคยทำงานรถทัวร์อยู่ด้วยกันนะจ๊ะนี่ เลยแวะมาอุดหนุนพี่สาวนิดนึงนะจ๊ะนี่ เป็นร้านหมูกระทะด้วยจ้านี่
ไปอยู่แถวนี้แวะทานได้
<laughs> อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางก็แวะกินก่อนเลยจ้ะนี่ อันนี้เสียงว่าพี่นกยูงกับมะตูมบอกว่าลองท้องไปก่อน
เติมหวานค่ะเติมน้ำตาล
<laughs> เติมความสวยความหวานใช่ไหมนี่
พี่ขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยวให้พี่แกจัดของจัดอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะมากินกันนะจ๊ะนี่ น้ำจิ้มก็เป็นตาหน้าแซ่บเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกสำหรับการเดินทางในวันนี้นะจ๊ะนี่ นี่มาแล้วจ้านี่ชื่อร้านอะไรอยู่ตรงไหนจ๊ะนี่ มาลองเซ่นะจ๊ะอยู่ไอ้ ชำขวางนะจ๊ะทางเข้าวัดชำขวางเลยนะจ๊ะอยู่ ก่อนถึงวัดเลย ว่าจะไป
จะไป ชลบุรีครับ
ชลบุรีจันทร์อะไรไปเรื่อยๆ
แล้วก็ระยองจันทร์สามที่
<laughs> อันนี้ก็เป็นพี่ชายที่เคยอยู่รถทัวร์ด้วยกันนะจ๊ะนี่ ทำงานอยู่ด้วยกันนี่ แต่ว่ามาเปิดกิจการขายเนื้อย่างอยู่นี่จ้ะนี่ แต่เดี๋ยวพี่โยครับเพื่อนๆก็จะแวะ ทานก่อนนะจ๊ะนี่
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม <laughs> มาเติมน้ำจิ้ม
แม่ ตลกกับรู้เมื่อกี้
<laughs> มาตกโคราชละเด้อจ้ะ
จิ้มหน้าแบบนะ
<laughs> น้ำจิ้มโอ้ เราจะมากินเนื้อย่างด้วยกันเด้อจ้ะนี่ จ้ะอันนี้มาน้องมะตูมก็เริ่มบริการแล้วเด้อจ้ะนี่ บริการแม่ๆเลยจ้ะนี่
กินมากเลยค่ะ
จัดการเลยลูก
ลูกสาวบริการแม่แล้วจ้ะนี่โอ้เป็นตาน่ากินเลยจ้ะนี่เนื้อย่าง เป็นอาหารมื้อแรกของการเดินทางในการท่องเที่ยวคืนนี้
อีรักอีหลูดทิพย์
ดูหลักทุเล
<laughs> มาแบบทุลักทุเล
เขาบอกดูหลักทุเลด้วย
ทัวร์ทุลักทุเลนะจ๊ะวันนี้
ที่
แต่อันที่จริงก็ถ้าจะครบชุดก็ประมาณ5คนนะจ๊ะเดี๋ยวตามมาอีก5คนวันที่30นะจ๊ะแต่ว่ากลุ่มพี่โยนี่จะพากัน มาเที่ยวก่อนนะจ๊ะนี่ไปเรื่อยๆก่อนแล้วไปเจอกันกับโฮมสเตย์วันที่30อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ให้ไม่เสร็จเลย
เอา มาม่าไวๆ มาไวๆไง
ดูอยู่มาไม่
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างหิวก็พากันรีบ นั่นก่อนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวลงมือทานกันเนี่ยจ้ะ
มาเด้อค่ะทุกคน
จะเดี๋ยวกินเนื้อย่างกันก่อนแล้วก็จะได้เดินทางต่อนะจ๊ะ จ้า จ้านี่ก็อิ่มแหละเสร็จสับเตรียมตัวขึ้นรถต่อ
อิ่มแล้วครับ
เตรียมตัวเดินทางต่อนะจ๊ะนี่ ตอนนี้ก็5 ทุ่มพอดีมานั่ง กินกับพี่แกชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะนี่ ไปจ้ะ จ้ะ อันนี้พี่โยก็แวะปั๊มอีกเลยเด้อจ้ะนี่ หลังจากที่ว่าแวะกินเนื้อย่างเสร็จสับเรียบร้อยพี่โยก็นั่งรถมาก็รับเลยจ้ะนี่ แต่ว่าก็จักกับถึงไหนพี่โยยังไม่ได้ถามเพื่อนเลยจ้ะนี่ แต่ว่าคลิปนี้พี่โยก็จะไว้แค่นี้กันจ้ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกที พรุ่งนี้ตอนเช้านะจ๊ะแล้วก็พี่โยจะถ่ายดูว่าอยู่ไหนถึงไหนแล้วนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้ก็ เที่ยงคืนแล้วดึกแล้วก็คงจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า